สวัสดีเด้อจ้าเออ Tutaphafan พาฝันค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆเด้อ มาเข้าเขตลิมเบิร์กค่ะทางใต้แล้ว มา มาอันกินกาแฟดำกับเอ้ยเนาะค่ะเนาะมา อากาศดีค่ะ ลมพัดเย็นๆจักหน่อยเด้อมาเด้อเบิ่งบรรยากาศนำกันค่ะ ลิมเบิร์กนี่มันสิเป็นอันจังหวัดทางใต้ของอันประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ เมื่อคืนนี้นอนค้างอันอยู่ท่าเรือคืนนึงตอนนี้ประมาณแปดโมงครึ่งนะจ๊ะเด้อแปดโมงเช้าตอนแปดโมงครึ่งตอนเช้าเด้อ Zesenzestig komma vijf kilometer voor die naar de brug. Of niet? Waar, waarom telt ze dan daarmee?
Ergens daar vandaan. We tellen nou op.
De paal, ja.
Nee, dat geloof ik ook niet. Wat ik nou zeg.
Nee?
Maar dat maakt niet uit, dit is de Zuid-Willemsvaart en wij gaan straks aan een ander kanaal.
Oh, die is het Zuid-Willemsvaartkanaal.
Dus dit, we hoeven nou maar uh, een kilometer vier, vijf.
Ja.
En dat kan ik je wel vertellen hoor, want dan kan ik het gelijk zien. Of ik, of ik nou zeg, ah, even om. Nee, we tellen af nou.
We tellen gewoon af. Ja, oké.
En bij uh, zeg maar tweeënzestig en eenenzestig, op de helft ongeveer, dan gaan we het andere kanaal in. En dan hebben we daar weer uh, ruim zestien kilometer.
Oké.
Dus als dit zesenzestig was, dan uh, nog vier komma vijf kilometer.
Hoeveel?
Op vier komma vijf kilometer gaan we een ander kanaal in.
Nog vier komma vijf kilometer gaan we naar andere kanaal.
Een half uur.
Half uurtje, oké. แฟนเอ้ยฮะ
Goed.
Ja, regen, misschien regen. แฟนเอ้ยบอกว่าขับไปอีกสี่กิอ่าอ่าล่องไปอีกสี่กิโลครึ่งสี่กิโลเมตรครึ่งก็นะไปเปลี่ยนอัน kanaal นี่คือว่าแม่น้ำน้อยเนาะค่ะเนาะแม่น้ำอันที่พันพุดล่องล่องน้ำใหม่ อันนั้นก็ไปอีกอัน Andere kanaal ongeveer zestig kilometer.
zeventien, achttien.
อันแม่น้ำอีกอันหนึงหันก็ประมาณสิบแปดกิโลเมตรก็น่ะไปอีกเข้าอีกจังหวัดหนึ่ง แต่ว่าเป็นตอนใต้เด้อจ้ะเด้อเนี่ย Je koffie is op. เอาค่ะ กาแฟดำก็หมดแล้วเนาะค่ะเนาะบัดนี้ก็เอ้ยกันน่ะไปล่องมาไปล่องเรือก็ Tutaphafan กับพี่นาดีค่ะ อันม่วนๆเนอะบัดนี้มันมืดๆสิเออว่าฝนน่ะลงซะบ่มื้อนี้เพิ่นแดดออก เป็นมืดแดดแดดออกแดดสินี่ค่ะ เอาม่วนๆค่ะ มาเด้อจ้าล่องเรือนำกันเด้อ พบกันคลิปหน้าค่ะ